นะครับทางกรมประมงนะครับได้มาแจกพันธุ์ปลานะครับ ที่สำนักงานเกษตรขามทะเลสอนะครับ อ่านะครับก็แจกพันธุ์ปลานะครับ ได้สองถุงนะครับพันธุ์ปลาที่สำนักงานเกษตรนะครับ ไปรับลูกปลามาแล้วครับจากสำนักงานเกษตรที่ประมงได้แจกสองถุงนะครับ สองถุงนะครับนี่ เดี๋ยวปล่อยไปแล้วถุงหนึ่งนะครับ เดี๋ยวปล่อยอีกถุงหนึ่ง เอาลงกระชัง นะครับ ปลาตัวเล็กๆครับ เห็นบอกว่าพันตัว หมดไหมหมดแล้ว นะครับ เป็น พันธุ์ปลาจากศูนย์ วิจัยพัฒนาประมงน้ำจืดนครราชสีมาหมู่ห้า ตำบลสุรนารีอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ ใครที่สนสนใจ อยากจะได้พันธุ์ปลาก็ลงไป ตัวนี้นะครับ วันนี้ได้รับแจกสองถุงนะครับ ก็โน่ลูกปลา เดี๋ยว ช่วงบ่ายเราจะหา ทำแผ่นต้อม ให้กินนะครับ ได้ปล่อยไปแล้วนะครับปลากินพืชสองถุงซึ่งได้รับแจกจากประมงเมื่อสักครู่นะครับ วันนี้วันที่เก้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ ที่มีลำ เอาลำใส่กับฟางข้าวให้ให้เป็นอาหารก่อนนะเดี๋ยวจะมาทำนะครับนำปุ๋ยหมักให้กินนะครับรู้สึกก็จะกินลำแล้วนะครับเนี่ย เขาขึ้นมากินลำแล้วครับ